29 มีนาคม 2566 มติครม.คนละครึ่งเฟส 6 มีกลับมาไหม มาตรา 40 3933 มีเยียวยาใหม่ไหม เราชนะมีอีกไหม เราไม่ทิ้งกันมีอีกไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 66 ใหม่อยากได้ใช้เงินก่อนใคร อย่าลืมทำสิ่งนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเดิมได้เงินสูงสุด 2,515 บาท อย่าลืมใช้ มติครม.นะครับได้ออกมาเป็นมติครม.ของเมื่อวานนะครับของวันที่ 28 มีนานะฮะ เรื่องแรกนะครับคนละครึ่งเฟส 6 เนี่ยกลับมาหรือเปล่านะครับครั้งนี้เนี่ยยังไม่มีการพูดถึงโครงการคนละครึ่งเลยนะครับผมคาดว่าจะต้องรอตอนนี้ถ้ามีการเลือกตั้งใช่ไหมครับก็จะต้องรอเปลี่ยนถ่ายนะครับคนใหม่อาจจะเป็นไปได้นะครับเป็นทีมใหม่มาบริหารประเทศแล้วอาจจะดูว่าจะมีไหมนะครับแต่ก็ไม่แน่อาจจะมีก็เป็นไปได้เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับรวมถึงมาตรา 40 39 33 เยียวยาใหม่ๆเนี่ย จากที่เคยผ่านมานะครับปกติถ้ามีเยียวยา จะต้องมีการปิดล็อกดาวน์คนทำงานไม่ได้นะครับครั้งนี้เนี่ยทุกคนเริ่มทำงานได้ตามปกติทุกคนเริ่ม ใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นนะครับก็อาจจะไม่มีแล้วนะครับถ้ามีก็เดี๋ยวจะมาฝากทุกท่านแต่วันนี้ยังไม่มีนะครับแล้วก็เราชนะเนี่ย เราชนะเว็บไซต์เนี่ยยังมีนะครับแต่ว่ารายละเอียดในเว็บไซต์ยังไม่มีการอัปเดตให้เลยนะครับก็สันนิษฐานว่ายังไม่กลับมาในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ แล้วก็เราไม่ทิ้งกันนะครับเว็บไซต์ไม่มีแล้วนะครับบอกเลยว่าอันนี้ยากละนะครับแนวโน้มจะมีเนี่ยน้อยมากเพราะว่าเราชนะก็จบกันไปนานแล้วนะครับ ก็อย่างไรก็ตามก็ติดตามกันต่อไปแต่ณเวลานี้ยังไม่มีเหมือนกันนะฮะตามโครงการเราชนะ เราไม่ทิ้งกันนะครับ ทั้งคู่เลยแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ6นะครับใหม่ใครที่อยากได้ใช้เงินก่อนใครเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับสำหรับคนที่ผ่านการยืนยันตัวตนทุกอย่างแล้วนะฮะ สิ่งที่คุณต้องทำคือ บอกเลยว่าง่ายมากๆแต่อย่าลืมไปทำกันก็คือการทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่หลายท่านถ้ามีแล้วคุณสบายใจได้เลยครับเตรียมใช้เงินได้เลย นะถ้ายังไม่ได้ทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่ แล้วก็ไปดูหลังวิดีโอนี้รวมถึง อย่าลืมทำ4ข้อที่ผมบอกไม่งั้นจะอดได้เงิน1เมษายนนะครับหลังวิดีโอนี้จะมีเหมือนกันไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเดิมเนี่ยยังมีเงินเข้านะครับสูงสุดเนี่ย 2,515 บาทนะอย่าลืมใช้กันด้วย นะครับคนที่ถือบัตรเดิมนะครับบัตรเดิมเนี่ยอย่าทิ้งนะฮะเก็บเอาไว้นะเพราะว่ายังมีเงินค่าน้ำค่าไฟยังคงเข้าอยู่นะครับเพราะว่า ลองจ่ายสำรองจ่ายไปก่อนแล้วเขาก็จะให้เงินคืน มาในเดือนถัดไปนะครับอันนี้คือระบบเก่า นะครับนี่ก็คือมติครม.ล่าสุดในวันนี้ถ้ามีเพิ่มเติมจากนี้จะฝากท่านก่อนใครสวัสดีครับ